เจมส์จะมาเช็คความสูงนะครับของแก๊ง badguymyboss ครับว่าใครสูงที่สุดหรือจะมีใครสูงกว่าเจมส์ ไฟหลง ไฟหลงมีความสูงอยู่เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบแปดครับ
อืม ใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่ คนต่อไปนะครับ เข้ามาเลย เราอยู่กับคุณ รันครับรันนะครับคุณรันคุณรันสูงเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบนะครับผม
ยังไม่ใช่อยู่ดี
ยังไม่ใช่นะครับโอเคคุณคิงมีความสูงที่เท่าไหร่ครับ
ครับสูงที่ร้อยแปดสิบแปดครับ
อ่าก็ยังไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ ครับผม
อ่ะต่อไปจะเริ่มสนุกแล้วต่อไปนะครับ ถ้าผมดีดนิ้วปุ๊บเขาจะออกมาสองคนพร้อมกันนะครับป้านี่นะครับอืม
ทิติครับอ่า
ที่ติครับ อ่าอยากทราบความสูงครับ
สูงร้อยแปดสิบครับ
ครับผม ต่อไปคุณคิม
ร้อยแปดสิบ
ห้า
เออ
อื ม ต่อไปนะครับ เราจะอัญเชิญเขาสองคนนี้ขึ้นมานะครับ โอ้ จบอ่า เดี๋ยวเราจะมาเฉลยความสูงกันครับ นี่ทางนี้
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบอ่ะ ส่วนซ้ายมือ
ร้อยเก้าสิบสองครับ
โอ้ ยมีคนเท่าเราด้วย โอ้โห ต่อไปนะครับคนสุดท้ายของเรานะครับ เลขาของคุณเอริสเนี่ย มีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่
ครับผมผมสูงร้อยเก้าสิบแปดครับผม
โอ้โหนะครับ นี่เจอคนที่สูงกว่าแล้วนะครับ
ใช่วันนี้วันนี้เอาเก็บไปที่บ้านครึ่งหนึ่งนะ
ลืมพกมา
ใช่
อ่าครับ
ตื่นเช้า
เราก็บอกความสูงของเราไปหมดแล้วแฮ่
เอาความจริงนะร้อยแปดสิบครับผม
ร้อยแปดสิบนะครับผม ก็
ใช่ไหมแบบนี้
ใช่ไหม ใช่ปะ
พอดี
พอดีกัน
ดีแหละ
อย่าลืมไปติดตามซีรีส์ของเรานะครับ badguymyboss นะครับ
ฝากด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้มาให้เกือบทุกวันหรือทุกอาทิตย์หรือยังไง เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวคุย